ไปซื้อใหม่ก็ลงทุนอีก เชื่อเหอะโอ้โหเรามันมีประสบการณ์อยู่แล้วนะ FC การลงทุนตรงนี้เรารู้อยู่เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ ประสบการณ์การค้าขายการอะไรมามีเยอะแยะนะ เราก็รู้ว่าอันไหนมันโอเคไม่โอเค ลงทุนขนาดไหนยังไง ถึงได้ ถ้าคนเรามัน ค้าขายระดับนี้มันเป็นไปได้ยาก มันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่เขาซื้อให้เขาเพราะเขาช่วยเหลือ ถูกไหม แต่อันเนี้ยมาเจอในลักษณะที่ขาย ขายจริง ขายของแพงก็ไม่ได้นะ แพงก็ไม่ได้แพงเขาก็ไม่ซื้อ เพราะมันคนสัญจรไง มันไม่ใช่ FC ไง FC นะเป็นคนสัญจร ใหม่ๆเขาอาจจะ เหมาให้มั่งอะไรมั่ง FC ใช่ไหมแต่นานๆเขาก็เลิก นั่งจริง เลิกเขาก็ต้องไป ไม่มีใครเขาจะไปให้เงินอยู่ได้ตลอดเวลานะ FC นะมันสูญเสียไปเปล่าๆแหละ เอาจริงๆ พูดง่ายๆเรื่องนี้มันเราเห็นกันอยู่แล้วเพราะว่าเราที่ผ่านมามัน มีประสบการณ์ให้เห็นไงเอาอย่างป้าใหม่ๆแกเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม อ้าวชามละ 5,000 อย่างเงี้ยเห็นไหม ประเดิมให้ เห็นไหม เขาก็ประเดิมให้ ชามละ 5,000 4 ชาม 20,000 เป็นไง แกก็ไม่ได้ขายให้กับชาวบ้าน เพราะว่ามีกิจกรรมทีนึงก็เหมือนกับเป็นโรงทานอ่ะพูดง่ายๆพอโรงมีงานทีเขาก็จะ จัดมาทีนึงถามว่าแกมีปัญหาอะไรไม่มี ก็แกไม่ได้ไปเช่าที่โอ้ถ้าเช่าที่อยู่ไม่ได้หรอกเรียบร้อยไปนานแล้ว เอาจริงๆอันนี้แกก็สบายไม่ได้มีปัญหาไม่ขายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ ไม่ได้มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นเลย เขาก็ขายอย่างอื่นไป อันตรงนี้ก็ไม่ขาย พอมีงานมีการก็รับงานขายไป ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ ใช่ไหม มันก็เห็นอยู่นะ FC นะ เพราะว่าขนาดที่นู่น ยังค้าขายยังคนเอาง่ายๆ ตรงข้ามที่ ในสวนยาง ตรงข้ามกับลานองค์ปู่ ตาแองนะครับสวัสดีครับผม ตรงข้ามกับลานองค์ปู่มันจะมี เจ้าของที่เขามาปลูกบ้านปลูกอะไรอยู่แล้วก็แต่ก่อนนี้เขาขายของขายอาหารตามสั่งขายไปขายมาแต่ปัจจุบันก็ไม่ขายแล้วเพราะอะไร ก็ไม่มีใครซื้อจะไปขายได้ยังไงก็คนผ่านไปผ่านมามันไม่กิน <laughs> มันวิ่งไปสัก 2-3 โลมันก็เข้าในจำปาดงมันก็มีที่นั่นเยอะแยะอาหารก็มีเยอะแยะ เขาก็ไม่กิน เขาถามว่าเขาจะแวะกินไหมไม่แต่เวลามีงานล่ะ คึกคืนมันคึกคืนแต่ว่าเขาก็ไม่กินอยู่ดีเขามากินของฟรีข้างในไม่ดีป่ะล่ะใช่ไหมสรุปแล้วเขาก็ขายไม่ได้เขาก็ต้องเลิก ตรงข้ามนะในสวนยาง ก็ขายไม่ได้ ขนาดทำรีสอร์ท FC 3 4 5 หลัง ก็ต้องขายทิ้งหมดอ่ะ มีบางคนชวนแอดไปบอกเอ้ยไปทำสิรีสอร์ทตรงนั้นอ่ะโอ้โหแอดไม่ไปหรอก เจ๊ง2 ครั้งอ่ะมันไม่ใช่ละมั้ง FC นะ แอดสุดาน้ำนะครับสวัสดีครับผมนะครับ อาจารย์สุดาน้ำนะครับ มันเจ๊งหลายครั้งมันก็ไม่ใช่ถูกไหมนะ ในเมื่อมันไม่ได้ขนาดคนเข้าไปลองแล้ว มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยตรงนั้น มันก็ไม่ต้องถามหรอก FC แอดเชื่อนะครับ เชื่อนะครับว่ามันไม่ได้ ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่คนผ่าน แล้วเวลา คนที่เขาจะมาพักเนี่ย แล้วตรงนั้นเนี่ยเขาไม่มีแอร์ใช่ไหม เขาก็ไม่อยู่ เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนแอดก็ไปพักอยู่ใช่ไหมเข้าไปพักอยู่ ใกล้ๆตัวเมือง ไปอีกสัก10 กว่าโลแล้วก็ไปพัก คืนนึงอะไรอย่างเงี้ย เต็มที่ก็2 คืน ก็ไปพักแต่ปัจจุบันไม่แล้วก็วิ่งเช้าเย็นกลับเอา ไม่พักตามนั้นเลย เพราะว่า วัน งานบวงสรวงเนี่ยมันก็มีงานวันนั้นถูกไหมล่ะ แต่ก่อนเขามี2 วัน 3 วันมันก็พักได้ถ้ามี2 วัน 3 วันใช่ไหมก็พักได้แต่อันเนี้ย มีวันเดียว วันเดียวแล้วก็แค่ ไปตอนเช้าเอาแค่นั้นเอง ไปถึงตอนไหนก็ตามนั้น มันไม่เหมือนเก่าว่าง่ายๆมันอาจจะ drop ลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยจำกัด วงเวลาให้มันแคบลงแค่นั้นเอง ทำให้1 วันเต็มๆ ก็ได้แค่นั้นนะครับ แอดเชื่อเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะเขาลองผิดลองถูกเดี๋ยวเขาก็เลิกนะ เขาขายไปครับมันเหนื่อยนะ ขายของแล้วมันไม่ได้เนี่ย FC <laughs> นะ นั่งตบยุงอะต้องหาไอ้ไม้ตี ไอ้นี่มานะตีแมงวันอะคอยนั่งตบยุงไปด้วยนะไอ้แบตอะ แบตที่มัน ตบยุงอะที่มีไฟช็อตแป๊บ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 นะนั่นแหละ เอามาคอยตีเถอะนะ <laughs> นั่งตบยุงไป รับรอง FC เพราะว่าแถวนั้นอ่ะแอดดูแล้วมัน ไม่ใช่อ่ะ หลายคนที่เขาทำใหม่ๆขึ้นมาเขาอยู่ได้เพราะอะไรเขาขายของอะไรส่วนมากเขาจะขาย ของชำ เปิดอาทิตย์ละวันเหรอ นะมันเหนื่อยนะการทำงานการทำขายของอาหารตามสั่งหรือเกี่ยวกับของกินเนี่ยมันต้องเตรียมของไงถูกไหม อย่างส่วนมากเขาทำไมแถวนั้นเขาทำไมทำเปิดแค่ร้านขายของชำล่ะ แอดเห็นนะเขาเปิดร้านขายของชำก็หลายร้านนะเพราะอะไร มันไม่ต้องเตรียม เปิดประตูมาก็ขายได้เลยไม่ต้องเตรียมอะไรเลยคือมันสะดวกสบายไง ไม่เหมือนขายของ อาหารไงมันต้องเตรียมไง จัดเตรียมนู่นล้างถ้วยจัดเตรียมผักเผือกอะไรต่ออะไรเยอะแยะนะ ถ้าคนไม่ชำนาญจริงๆเนี่ยทำไปทำมาสักพักก็เบื่อ แล้วทำแล้วมันไม่ได้ขายดีอย่างที่เข้าใจอย่างที่เห็นเนี่ยมันก็เขาก็ต้องถอย แอดเชื่อ รอดูไปที่สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็ต้องถอดใจอยู่ดี ในเมื่อมันขายแล้วมันไม่คุ้ม ขายได้วันละ100-200อย่างเงี้ยโอ้โหนี่ก็แย่เต็มที่แล้วขายไปมาเช็คกำไรแล้วต้นทุนแล้ว อ้าว มันไม่พอนี่หว่ามันก็สูสีเนี่ยอ้าว มันก็ไม่ไหวไง <laughs> เพราะคนแถวนั้นเขาก็ขายเหมือนกัน เขาก็ขายเหมือนกัน แล้วคนเขาขายมานาน มันถามว่าขายเนี่ยเขาไม่มีอะไรจะทำมากกว่า คนแถวนั้นที่เขาขายนะ เขาก็ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นส่วนมากเขาจะเปิดร้านขายของชำ หลักๆเลย ขายของกินนี่มีน้อยแถวนั้นมีเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เยอะ มี ไปอีกหน่อยก็มีแล้วในเมืองก็เข้าแล้วอีกหน่อยมีทุกอย่างเลยก็คือ มีร้าน ข้าวมันไก่ขาหมูนะครับ มีทุกอย่าง ไปอีกนิดเดียวไปอีกสักโล2โลนี่ ก็ได้กินละของเขิงมีครบทุกอย่างอันนั้นเขาขายอาชีพขายได้ไม่ได้เขาก็ขายอย่างนั้นขายตลอดแอดก็เคยไปกิน ผ่านไปอย่างเงี้ยก็แวะกินข้าวอย่างไม่ได้กินข้าวมาก็แวะกินบางทีก็กินอยู่ที่เต่างอย อันนั้นเขาขายเป็นอาชีพเลย ขายได้ไม่ได้เขาขายจนเขาติดอ่ะจนมี ลูกค้าติดเลย ขายลูกค้าติดพัน อย่าลืมนะ FC นะ การค้าขายของพวกนี้ แม่ค้าเนี่ยต้องยิ้มแย้มนะ ต้องยิ้มอยู่ตลอดเวลา ห้ามโมโหนะ <laughs> ต้องยิ้มต้องเอาอกเอาใจ เอาอกเอาใจพูดจาหวาน พูดจาค้าขาหวานต้องพูดจายิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาหวานเอาอกเอาใจ แต่ถ้าไม่วันใดวันหนึ่ง ถ้าตะคอกใส่ลูกค้านี่จบเลยครั้งเดียวจบเลย นะ เรียบร้อย เอาจริงๆ แล้วทำหน้าบึ้งตึงโอ้โหไม่ได้เลย FC นะไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอกเขากลัว เอาจริงๆ <laughs> มันต้องอดทนเป็นแม่ค้าในโคตรอดทนเลย โมโหกับผัวตั้งแต่ เมื่อคืนเหรอ <laughs> ใช่ไหมทำหน้าบึ้งตึงไม่ได้มันต้องยิ้มไง ถึงว่าคุณจะโกรธใครมาก็แล้วแต่โกรธญาติพี่น้องมาก็แล้วแต่ แต่ออกมาข้างนอก ขายของก็ต้องยิ้มนะเหมือนนางสาวไทยอ่ะนะยิ้มอยู่ตลอดเวลา ยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาเป็นกันเองมันต้องอย่างนั้นนะเขาเรียกว่า เป็นพนักงานบริการอ่ะคือการค้าขายมันเป็นการบริการนะ จะดีไม่ดีอาหารเนี่ยมันก็พอๆกัน แต่มันสำคัญอยู่ที่บริการบริการดีแค่ไหน ตรงนั้นต่างหากสังเกตไหมเราเข้าร้านใหญ่ๆเนี่ยร้านอาหารร้านอะไรเนี่ยโอ้ย เด็กเสิร์ฟนี่ต้อง พูดจาดีไม่ดีเราเรียกเลย เรียกโอ้ไม่ได้เลยมีปัญหากับแขกนี่โอ้โหถ้าก็มีปัญหากับพระเจ้า ยิ้มไม่ได้เหรอมันต้องยิ้มแย้มสิถูกไหมล่ะเพราะว่าลูกค้าคือพระเจ้านะต้องยิ้มทักทายก็ต้องยิ้ม ไม่ยิ้มไม่ได้ จะบึ้งเหมือนเปียแชร์ไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง FC ไม่ได้นะครับต้องยิ้ม ขอตัวก่อนค่ะฝันดีขอบคุณมากนะครับผมแอสุนะครับ นี่แหละ FC นะก็คอยดูดิแอดเชื่อได้ครับ มันใช้ระยะเวลาการพิสูจน์ไม่นานหรอกระยะหนึ่งก็จะรู้แล้วว่าเขาจะทนได้แค่ไหน ใหม่ๆก็อาจจะขายดีเพราะว่าคนเขาไม่รู้ไง คนก็เอ้ยลองของใหม่หน่อยอะไรเงี้ยนี่หน่อยแต่ว่านานๆไปเขาก็จะเริ่มแล้ว นะเขา test อยู่ครั้งเดียวพอ ไม่ต้องมาก test อยู่ครั้งหนึ่ง ถ้า test ครั้งนั้น ไม่ผ่านใช่ไหม ต่อไปเขาก็ไม่เอาอีกแล้ว <laughs> ไม่เอาอีกแล้ว ก็จบไป FC จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถือว่า test แล้วไง นะ test แล้วไง มันก็ถือว่า ไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็จบสิ เอาไปมาก็ต้องไปหา ทำใหม่ ไปหา สร้างใหม่ ทำใหม่ ก็ต้องดิ้นรนไปแอดว่าทำหลากหลายเนี่ยนะครับทำได้ทุกอย่างต้องเก่งทุกอย่างเลยนะ อดทนทุกรูปแบบเลยเก่งทุกอย่างเลย ไม่ใช่อย่างเดียวนะเก่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหน ต้องเก่ง ถ้าไม่อย่างนั้นนี่ ดวง เอาพูดง่ายๆต้องดูกันต่อไป แอดดูแล้วนะครับ ไปไม่ไกลเท่าไหร่หรอก ไม่ได้ว่านะ แต่ก็ดูต่อไป ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะระยะนะครับ เดี๋ยว เจอ แบบนั่งวันๆก็นั่งมองดูรถวิ่งผ่านไปผ่านมามองดูรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวก็เลิก เดี๋ยวก็ไป นานๆคนเขาจะแวะทีก็อย่าลืมมันไม่ใช่ตลาดสดนะ ถูกไหม มันไม่ใช่จุดของมัน อย่างเราไปขายตลาดเนี่ยมันจะมีคนเดินตอนเหมือนตลาดนัดเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหคนเดินตลอดเลย ยังไงเขาก็ต้องหลงเข้ามาซื้อถูกไหม แต่นี่อย่าลืมว่าคนที่หลงมาก็คือต้องจอดรถนะ ไม่มีเดินนะแถวนั้นไม่มีเดินมานะต้องจอดรถนะ นี่แหละมันต้องทำยังไงถึงจะให้ดึงดูดเขาได้ล่ะ ถูกไหม อย่างตลาดนัดเนี่ยยังไงเขาก็ต้องผ่านอยู่แล้วถูกไหมคนเดินอ่ะมันไม่ได้ขึ้นรถมาเนี่ยเดินเฉยๆเนี่ย แล้วเขามีหลากหลาย ยังไงก็ต้องมีคนเข้ามากินมาซื้อบ้างถูกไหมถ้ามันเป็นตลาดนัด แต่ถ้ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ คนแถวนั้นก็ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านมันมีห่างๆเขาอาจจะลองกินใหม่ๆเขาก็ลองนู่นนี่นั่นพอสักพักหนึ่งเขาก็เลิก เขาก็ไม่เอา พอเขาเบื่อเขาจะไม่กินจำเจอยู่ตลอดเวลาก็คงไม่ คนเราเขาเบื่อง่ายนะ คนเรานี่เขาเบื่อง่ายนะ อาหารเนี่ย เขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่อร่อยนะไม่ต้องถาม FC เอ้ยนะจบเลยครั้งเดียว เทสครั้งเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่อง แล้วเขาก็จะไม่มานะไม่มาแล้วถ้าการต้อนรับไม่ work เขายิ่งไม่มาใหญ่ <laughs> นั่นแหละ พูดง่ายๆว่าลำบากเลยล่ะ ต่อไปจะลำบากเลย ก็นี่แหละ FC ก็คอยดูต่อไปนะครับ FC เนาะเราก็ต้องคอยดูต่อไปว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะสู้ในตรงนี้ได้นานแค่ไหน มันสู้ อาชีพเก่าไม่ได้หรอก FC มันง่ายกว่าอันนั้นอ่ะ มัน work นะ <laughs> ไม่รุ่งหรอก ทำกรรมไว้เยอะใช่ไหมคุณอนง ก็นั่นน่ะสิ ทำกรรมไว้เยอะก็ลำบากอะเอ็ดว่านะเอาจริงๆนะ ทำกรรมเอาไว้เยอะ แล้วหนึ่ง คนเรามันต้องมีจิตใจดีนะ เอาจริงอะไม่เป็นคนขายของ จิตใจต้องดีแล้วก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ ขายได้วันละ 20,000 หรือเปล่า <laughs> ขายได้เลยวันละ 20,000 คุณสิริกุล มันจะไม่ต้องไปถามเรื่องตรงนั้นหรอกนะ เอาแค่วันๆให้มันผ่านไปได้เนี่ย ขายได้สักครั้งสองครั้งเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว อย่างเขาพูดบอกว่า เอ้ย มันต้องขายได้ คนนู้นเขากินนู่นนี่นั่น อย่าลืมว่าแถวนั้นเขาไม่มีโรงงาน หนึ่งละไม่ได้มีโรงงานนะ แอดพูดได้เลย เขาไม่ได้มีโรงงานนะแถวนั้น เป็นทางผ่านเฉยๆ แล้วไปอีกหน่อยมันก็เป็นในเมืองแล้ว ผ่านไปก็เป็นในเมืองแล้ว มันไม่มีอย่างอื่นหรอก ในเมืองนี่เขาก็มีสิทธิ์เลือกได้ทุกอย่างแหละ อาหารมีทุกอย่าง FC บอกได้เลย